ข้อความสื่อสารจากสภากาแล็กซี่แห่งแสงสว่าง โดยเกรก จิลเลส สื่อสารมาเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันสิบเอ็ด ดาวเคราะห์ของเราได้ยืดอ้อมแขนแห่งความรักของเธอออกไป เพื่อให้การต้อนรับอันอบอุ่นกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกที่แตกต่างกัน จนมาถึงโลกนี้และโลกอื่นๆในจักรวาล มีบางส่วนของรูปธรรมชีวิตที่เดินทางมาที่นี่ ได้ทำสิ่งที่อยู่ในความสนใจของตนเองเช่นกัน บางกลุ่มเข้ามาปล้นชิงทรัพยากรของโลกกันอย่างเป็นระบบ แผนของพวกเขาดำเนินไปตามกระบวนการเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าพวกเขาจะทำให้ดาวเคราะห์ของคุณถึงการล้มละลาย เขาจึงจะปล่อยมือจากไปเพื่อไปปล้นสะดมอีกโลกหนึ่งต่อไป เราสภากาแล็กซี่แห่งแสงสว่างก็ได้เฝ้าสังเกตติดตามสถานการณ์นี้อยู่เสมอมา และมันก็ถึงเวลาในการก้าวเข้ามาเพื่อสิ้นสุดวงจรของการละเมิดหรือข่มเหงนี้ จนทุกวันนี้โลกของคุณได้เป็นอิสระจากผู้บุกรุกที่ไม่ได้รับเชิญและเป็นอันตรายเหล่านี้แล้ว พวกเขาเคยได้เข้าครอบครองอาวุธยุทโธปกรณ์หรืออะไรก็ตามที่มนุษย์ได้เคยพัฒนาไว้มายาวนานมากที่เป็นทั้งระบบการป้องกันแม้กระทั่งระบบควบคุมเพื่อการโจมตีต่างๆ พวกเราก็ได้ทำการย้ายสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ออกไปจากระบบโลกเรียบร้อยแล้ว ให้ไปอยู่ในที่ซึ่งพวกเขาจะไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงหรือรบกวนการเดินทางของมนุษยชาติได้อีกต่อไป ไม่มีอะไรหรือไม่มีใครที่จะได้รับอนุญาตที่จะแทรกแซงกับเรื่องการเลื่อนระดับขึ้นของคุณเข้าสู่สถานะของมิติที่สูงขึ้นอีกแล้ว และนี่ก็คือเหตุผลที่เรามาที่นี่เพื่อช่วยปกป้องสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และมาทำหน้าที่เป็นผู้นำร่องในการเดินทางของคุณ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อลักขโมยใดๆ เนื่องจากพวกเรามาจากมิติที่สูงกว่า เรามีสิ่งที่เราปรารถนาหรือต้องการเหล่านั้นทั้งหมดอยู่แล้ว นี่คือวิธีที่จักรวาลได้ทำการออกแบบไว้ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณจะได้มีส่วนร่วมกับเราในเร็วๆนี้ ที่คุณจะสนุกสนานกับการได้รับประสบการณ์การก้าวกระโดดอันไม่น่าเชื่อ จากโลกในมิติที่สามไปสู่โลกในมิติที่ห้า มีหลายแง่มุมในชีวิตประจำวันของคุณ ที่เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง และคุณจะได้รับอิสรภาพอย่างมากมาย จากการดิ้นรนต่อสู้ในชีวิตประจำวันของคุณ และการตรากตรำอันเหน็ดเหนื่อย จากการทำงานที่เป็นฟันเฟืองภายในระบบเครื่องจักรและอุตสาหกรรมเหล่านั้น อันเป็นเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตประจำวันของคุณออกไป ที่คุณจะรู้ว่าที่จริงแล้วมันเป็นไปเพื่อความโลภอันไม่มีขีดจำกัดนั่นเอง ให้เรามีโอกาสที่จะช่วยคุณด้วยความมานะพยายามที่ยิ่งใหญ่นี้เถิด เราเพียงมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ จักรวาลนี้ได้รับการพัฒนาผ่านระดับชั้นของมิติ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการกำหนดขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเจาะจง เช่นเดียวกับการช่วยเหลือด้วยมืออันนุ่มนวลที่ส่งลงมาจากมิติหนึ่งไปสู่มิติหนึ่ง เราทั้งหมดได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่จะช่วยกันยกมิติที่ต่ำกว่าขึ้นไปสู่จุดที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ นี่คือการออกแบบและเป็นกระบวนการที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่ โปรดอนุญาตให้เราสามารถเข้ามาช่วยเหลือคุณเถิด เราได้แผ่ขยายมือของเราออกไปในการให้บริการกับคุณอย่างนอบน้อม ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกกลัวพวกเราอีกต่อไปแล้ว ในขณะนี้ทั้งหมดกำลังเป็นไปด้วยดี คุณกำลังได้รับการปกป้อง ยานอวกาศแห่งแสงสว่างที่เยี่ยมยอดของเราจำนวนที่มากมาย ได้มาอยู่ที่นี่แล้ว พร้อมด้วยสมาชิกลูกเรือที่อุทิศตนและทุ่มเทของเราที่มีการฝึกฝนอบรมมาแล้วอย่างครอบคลุม เพื่อให้บริการให้กับมนุษยชาติในเวลานี้ เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับเราที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ส่วนบุคคลกับคุณมากยิ่งขึ้น เราพร้อมที่จะก้าวไปสู่ภารกิจของเรา และเริ่มต้นที่จะทำการติดต่อกับคุณ นี่คือสิ่งที่หลายๆท่านรู้สึกกระตือรือร้นอย่างยิ่งในการรอคอยนี้ การประชุมครั้งนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน คุณสามารถมั่นใจได้แน่นอนในเหตุการณ์นี้ กับการเตรียมการขั้นสุดท้ายที่จะเริ่มต้น จงเตรียมตัวที่จะได้ต้อนรับพวกเรา บอกกล่าวเพื่อนๆ และครอบครัวของคุณ ถึงความตั้งใจอันซื่อตรงของเรา ของขวัญมากมายแห่งมิตรภาพ กำลังรอคอยคุณอยู่ ที่จะนำเสนอการบรรเทาความยากลำบากของคุณ เราจะเริ่มต้นโปรแกรมนี้กับมนุษยชาติส่วนใหญ่ที่ต้องการความช่วยเหลือ มนุษยชาติทั้งมวลจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการดิ้นรนต่อสู้ จากความหนาแน่นที่ลดต่ำลงอย่างมากของมิติที่สาม คุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสุข ความเพลิดเพลิน ไปกับชีวิตของคุณในระดับที่สูงขึ้นไป และเป็นอิสระการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขาได้เริ่มดำเนินการ ทั้งหมดนี้ได้รับการวางแผนมาอย่างพิถีพิถัน และเราก็ได้ทำอย่างเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่นี้ กรุณาเพิ่มความอดทนอีกสักเล็กน้อย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรากำลังทำอยู่ บนพื้นฐานความสำคัญในแต่ละวัน คุณจะไม่สูญเสียความรู้นี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งที่เราทำไว้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้คุณได้ประจักษ์ในไม่ช้านี้ จงอยู่ในความสงบเมื่อเราลงสู่พื้นดิน เมื่อเราเริ่มต้นเปิดการติดต่อครั้งแรกของเราขึ้น ที่จะแสดงให้เห็นว่าไม่มีความน่าหวาดกลัวใดๆ เพื่อส่งผลไปในทิศทางที่เป็นบวก ให้กับคนรอบข้างคุณ ที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ หรือไม่เคยรู้ถึงการดำรงอยู่ของเรา และเจตนาของเราในการมาที่นี่ การประชุมใหญ่ครั้งนี้จะเกิดขึ้น และไม่มีใครที่จะไม่ยอมรับความจริงในเรื่องนี้ ซึ่งพวกเราจะกลับมาอยู่กับคุณอีกครั้งในเร็วๆนี้ จนกว่าจะถึงวันนั้น จงเปล่งแสงสว่างของคุณออกไปทุกทิศทุกทาง เพื่อทำหน้าที่เป็นสัญญาณสำหรับพี่น้องของคุณ และสำหรับเราเช่นกัน เราจะใช้ในการหาตำแหน่งเพื่อนำยานอวกาศของเราไปยังชายฝั่งของคุณ เราคือสภากาแล็กซี่แห่งแสงสว่าง ผ่านช่องทางการสื่อสารโดยเกรก จิลเลส